ไปพี่น้องมื้อนี้พาไปออกกำลังกาย จะไปเดินค่ะ ไปเดินออกกำลังกายนะคะ วันที่2ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ Hi everybody <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาเดินอะไรเนี่ย มาเดินกลางอะไรเนี่ย <laughs> เมืองเขามาเดินกลางไร่ ไอ้นี่คือไร่อะไรนะ
ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต คือแบบว่าถ้าเกิดเจ้าของเขามาเห็นนี่คือเราโดนด่านะคะ คือเขาหลงป่านะพี่น้องว่าแม่นหลงป่าเราลงมาแล้วก็ต้องย่างกลับ ก็ต้องเดินต่อนะคะเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งบริเวณรอบๆแบบงามๆมากพี่น้อง
ไปไม่ได้กลับไม่ทัน
งามงามมากมากมากงามงามงามพี่น้อง
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
นี่เห็นไหม สวยมากเห็นไหมเนี่ย เอาตัวนำก่อนก็ได้ นี่เห็นไหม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 นี่สวยมาก ว้าว เจ้าของมานี่คือโดนไล่ออกจากบ้านอย่างเร็ว ตอนนี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะมังเตล่ะไปจ้ะโอ๊ดกว่านะบ่ได้อันนี้บ่ได้อย่างได้พักถ่ายรูปเห็นไหมบรรยากาศพี่น้อง เรามาเดินแต่เราได้บรรยากาศชิลๆเป็นที่ private แต่เราก็แอบเข้าหน่อยนะ สวยนะเห็นไหมบรรยากาศท้องฟ้าสดใสเห็นไหมสวยเดี๋ยวจะพาไปเก็บเป็น kirsebær เด้อพี่น้องเด้อ
ยกแหละ
เออ jordbær พูดผิดสตรอเบอรี่นะ ตอนนี้เราทำเวลาได้10กิโล แล้วก็ burn ไปได้657 cal แล้วก็หัวใจ122ตามนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงทะเลเรียบร้อย เดินถึงทะเลแล้ว ขณะนี้เราเดินได้12กิโล burn ได้746 cal นะคะ ตามนี้ค่ะ เห็นไหมมุมไอติมของเราโอ้ยบ้านแถวนี้สวยอะ่ะ บ้านสวยมาก เนาะน้ำกำลังเชี่ยวเลยค่ะ พี่น้อง เรือขับลำนั้นน่ะ ตกลง <laughs> ข่อยสงสารเรือแท้พี่น้องติล่ะเพิ่นคือขี่เพิ่นคือกล้าขี่ <laughs> เขามีกิจกรรมชายหาดด้วยเหรอเด้อ เห็นไหม
ดูได้อย่างเดียวนะ
ฮะ
ดูได้อย่างเดียว
มีกิจกรรมชายหาดค่ะ ทะเลชายหาดนะเราเดินมาเราก็ไม่ถึงชายหาดเด้อพี่น้องเด้อ เราเดินทางมาถึงทะเลค่ะเห็นเด็กน้อยเล่นไหมน่ะ เด็กน้อยเล่นน้ำทะเลค่ะพี่น้อง เห็นบรรยากาศไหม ไอ้เหี้ย บรรยากาศเราเดินมาถึงทะเลเนาะจากได้สวนมาถึงทะเลค่ะ เห็นไหม เด็กน้อยเล่นฮอนบอล น่าสนุกอ่ะ เล่นฮอนบอลหลายกลุ่มเลย อันนี้ก็เป็นทะเลของเราค่ะตอนนี้
<laughs> ทะเลของเราก็จะ
ทะเลของเราตอนนี้เฮ้ย18องศานะคะ บนบก18บนน้ำ19โอ้ยพี่น้องลม ตอนนี้เรามาเข้าร้านอาหาร
<laughs>
ยะชักตอนนี้เรามากับน้องนุ้ยมานั่งร้านอาหารค่ะพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศในร้านอาหารของเรานะคะ บรรยากาศเหมือนแบบว่า เขาอยู่ใส่เฮงอยู่อเมริกาเนาะแบบ ชิลๆแบบนั้นอะ ไหนนี่ เราเดินมา12กิโลแล้วก็เดินมากินข้าวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นุ้ยเธอพูดอีสานป่ะวะ เอาคือมาบอกก็เอื่อย
มันไม่ค่อยถนัดอ่ะ
เหรอ
มันถ้ามัน
พี่กับพี่เซนแต่ภาษาอีสานเนี่ยแหละ แต่คุยได้คุยได้ เธอให้พี่โดนแดดเหรอโอ้หน้าดำ
อุ้ยตามจะได้สวย
เนี่ยตอนนี้เรามานั่งร้านอาหารค่ะรอกินก่อนนะโอ๊ยเมนูมาแล้วแป๊บนึง อันนี้เป็นเมนูอาหารค่ะ โอ้มีฮอตเค้กพี่น้องโอ้ยลดหุ่นอย่างดีมากินเค้กเลยแบบนี้ พุ่นน่ะบึฟนุ้ยมีบึฟด้วยเธอจะกินอะไร จัดไปพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ต รูปอย่างสวยแล้ววันนุ้ยนี่เห็นไหม
ๆอืม Tone sandwich tone
เราเปลี่ยนร้านแบบกระทันหันพี่น้อง <laughs> มากินพิซซ่าต่อ เดินเสร็จก็มากินพิซซ่านะคะ มากินกับน้องนุ้ยพี่น้อง เจ้าของร้านรอบอ บรรยากาศ ตรงนั้นคือลูกสาวอยากมาเล่น เดี๋ยวต้องนัด เดี๋ยวต้องบอกนาง เดี๋ยวต้องส่งรูปให้นางดู ตามนั้นค่ะที่จอดรถเนาะ ลานจอดรถกว้างค่ะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มากิน
ยังไม่เสร็จ
อันโอบะท่านเสร็จเป็นบอเดี๋ยวเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กันต่อค่ะ ตอนนี้คือแบบว่า อุ้ยพี่น้องกระชับอยู่เด้ แต่ว่าก็มากินเฟรนช์ฟรายต่อ
ไม่ได้ปัญหาใหญ่
ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมเล็กๆนั่นน่ะ ตอนนี้เราได้เวลากินนะคะ พิซซ่าซิงเกอร์
เรา burn เยอะเรากินได้พิซซ่า
เทนข่อย <laughs> สั่งกินได้ <laughs> เบิร์นไป800เอาเข้าไป1,000
เล็กๆ จิ๊บจิ๊บ
<laughs> ตามด้วยเฟรนช์ฟรายพี่น้อง
กินหมดไหมเนี่ย
เฮ้ยสมาสิเหลือ
เอ้า
เฟรนช์ฟรายโอ้ยพี่น้องแซ่บโอ้บ่กินให้เบิ่งดอกเนาะ
อืมอร่อย
อันนี้คือหนุ่มปั่นจักรยานเสร็จเขาก็มากินเหมือนเรานะคะพี่น้อง แต่เขาอาจจะไม่กินเหมือนเราก็ได้ <laughs> ของเราเนี่ยอะไรเนี่ย
พิซซ่า
นั่นหมดจานแล้ว กินให้หมดได้ชิ้นสุดท้ายน่ะ รวย
แฟนหล่อหรือเลือก
ผู้บ่าวค่อยเห็นไหม ผู้บ่าวค่อยไหม
นี่ก็ไม่เตี้ยนะ
ผู้บ่าวค่อยเขากิน เบอร์เกอร์พี่น้อง ป้ากินสองแทงเลยเห็นไหม กินสองแทงเลยเห็นไหม
แล้วยังไม่ถูกใจยังไม่หล่อพอ
กินหมดแล้วค่ะ เกลี้ยงค่ะ หมด ปืนไปบางหัน800เอาเขาเป็นพัน <laughs> โอ้ยพี่น้อง เบิดคำสิเบาแต่ว่ากันเบิร์นได้หลายอยู่เด้ว่าไป ได้ปวดแข้งปวดขาเนี่ย ได้ปวดแข้งปวดขา อันนี้เป็นบริเวณร้านเขาเห็นไหมโอ้เดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำแป๊บนึง อันนี้เสร็จ
เข้าห้องแรกนะหนูสปีดแล้ว
โอเคค่ะ
นั่งเราจะไป
อันนี้เป็นบรรยากาศ โอ้สวยงาม
นั่งกัน ไปนั่งเบ้งเนี่ย
ตากล้องข่อยพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศข้างทะเลแล้วนะคะ ข้างทะเลเรา อันนี้เป็นบรรยากาศบนสะพานนะคะเนี่ย ภาพสวยมาก สะพานแม่น้ำแควค่ะ <laughs> น้ำเชี่ยวมาก พี่น้องป้องปายน้ำเชี่ยวมาก อันนี้เป็นข้ามแม่น้ำสะพานเห็นบ่ที่ว่าสะพานมันยกแหละพี่น้อง ที่ว่าตรงสะพานมันยกแหละพี่น้องเห็นว่าตรงไหน ตรงที่มันยกกันแหละ อันนั้นเขาตกปูเนาะ ป๊าดบรรยากาศชิลมากพ่อใหญ่ ร้านอาหาร ร้านอาหารปลานะ อันนี้ไอ้ลูกครึ่งพี่น้อง อากาศดีดีวันเนี้ยเนาะ อากาศดีคัก
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว
นี่แล้วช่วงนี้ก็รอคุณแฟนมารับค่ะ รอคุณแฟนมารับนะคะ ไปพี่น้องมื้อนี้ขอยจะพาไปเที่ยวเด้อเอ้ยขอยจะพาไปออกกำลังกาย จะไปเดินค่ะ ไปเดินออกกำลังกายนะคะ วันที่2ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านอาหารนะคะ บรรยากาศร้านอาหารนะ เป็นสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้ ป๊าดเพิ่นดีใจเพิ่นได้เจอแม่เพิ่น
โอ้ โอ้นาย โอ้ยนาย
เพิ่นเจอแม่เพิ่น
โอ้นาย
ป๊าดคักแท้
โอ้
โอเคค่ะ คลิปการออกกำลังกายภาค2ก็จบด้วยประการฉะนี้เด้อ อาจจะแบบมีมุมแบบถ่ายนิดๆหน่อยๆหลงป่าโน่นนี่นั่น เดิน <laughs> ทะลุป่าโน่นนี่นั่น ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย จุ๊บๆ เลิฟๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.